เอาฝากเพลงก่อนจะเปล่า
เออฝากเพลงหัวหน้าก่อนฝากเพลงหัวหน้าก่อน
เออ
คิดฮอดหลายอ้ายนั้นคิดฮอดหลายนอนมือกายหน้าผากทั้งคืนคิดฮอดหลายอ้ายจนหลงสะอื้นคิดฮอดหลายอ้ายจนหลงสะดุ้งตื่นคืดนำคนยืนคนที่เป็นผู้สาวเพิ่นแก้มเปิ้นเบิ้นอ้ายนี่คอยจอบซองลอยองลองหัวใจสะเวินโอ้แฟนเขาสั่งผู้งามเป็นเบินโอ้เมียเขาเจ้าผู้สูงจันเทินเห็นอกาเถินยามเห็นเจ้าเดินมาไอ้เขินอีลาจนว่าไปบ่เป็นแต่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 โอ้จบ
เอ อ โอ๊ย
จบเสืออ่ะ
ท่านกูเป็นหัวหน้ากูขึ้นค่าโตมึงพร้อม
วู้ ลองอีกเทียบสัน
ฮะ
ใครก็เปิดใจสาวแต่อยู่
อืม อืม
นั่นสัญญาณขาดแล้วไม่พอจะรีเออฝากด้วยนะพี่น้องเพลงไม่หัวหน้าบอยสิริไส้เอามาเตยเด้อ
ปาด แมนครับผม
ปล่อยไปปล่อยไป
ปล่อยวันที่ยี่สิบเก้าสิ
ยี่สิบเก้า
พระเอกเป็นที่เราหยุดจองแล้วเพลงนี้
ฮอดนี่ จองละจี
อืม
จองแล้ว
คิดฮอดหลายเมียเพื่อนม้วนนี่หลี
ยี่สิบเก้าสิงหาคมนี้นะครับผม
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เอาบ่
รับชมรับฟังทั่วประเทศ
บ่ให้จองจังไดเพลงบ่ทันได้ออกแล้วส่งเพลงเต็มไม่ค่อยแล้ว
ไม่หยัง
ว่า นี่หลีเอาอีกจังหวะก่อนนะเพื่อน
คิดฮอดหลายไอ้นั่นคิดฮอดหลายนอนมือกายหน้าผากเบิดคืนเอาละ
เอาก็บอกเราให้จบ
เอาคือว่ามีหาแนวนำรอบนี้
เออ ฮะ
คือว่ามีหาแนวนำ
เอาไว้เอาละ บ่ท่านได้เศร้าซ้อมเนาะ
เออ
ปาดมึงก็สิฮักหัวหน้าคักอยู่ดอกอ้าย
เออ
เพลงบนท่านนี่ปล่อยมึงไปลักทองมาแต่เหอะ ปาดสุดยอดอีหลีเอาต่อไปแจ๊กกี้สิร้องเพลงหัวหน้า
เออ เออ
ขีดทอดลายไอ้ขีดทอดลายนอนมือกายหน้าผากทั้งคืน
ครับพี่น้อง โย
ขีดฮอดลายไอ้จนลงสะอื่นขีดฮอดลายไอ้จนลงสะอื่นงามนอนตื่นหมื่นตาพ่อกันงามนอนตื่น บางสี่บอวิ
เออเอาเพลงหัวหน้าแล้วได้ได้กัน
โอ้ทำการบ้าน
ชี้เสิร์ฟนะชี้เสิร์ฟนะ
รอกไปมึงกูก็ได้
ยิ่ง ลองว่าจังใดล่ะ
เออหัวหน้ามูเจ้าจะออกดูอะไรเด้อลูกน้องจื้อบ่ท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิลองนี่ถามก่อนเพิ่นโอนไปสิบบัตรนั่น
เอาแอดมินแจ้งแน่
บัตร
โอนไปสู่
อืม
ใช่ละแอดมินอยู่ใส่แจ้งมาแน่
อืม บัตรที่บ้านลองชี้เสือไปลองบ่ถือกูบ่ให้ละสิว่าเด้อ อืม
ไอ้คือเก่าละ
เออชี้เสือเพลงหัวหน้าแอนนะครับผมปล่อยไปแล้วนะผมตอนนี้แปดสิบล้านวิวแล้วนะ
มวน โอ้ย
ว้
ครับผม
กูว่ามันจะได้เต้นชั่วโมงอยู่ละซี่เสิร์ฟ
าอีหลีติ
ลองบ้างเด้อ
จีเสิร์ฟอีกแล้วจีเสิร์ฟอีกแล้วฉันเสิร์ฟปักปักแล้วตักกึกตักกึกตักกึกจะกระไว้ยัดให้นาง
เออ
เพื่อนไทยเพื่อนสาวก็ต้องต้องหลีกทางให้นางเดินฟินนั่นเลยพูดเลี้ยว
นะ เอ
ว่า
อ
พี่แจ็ค
ฮะ
ได้ยินข่าวว่าเพลงนี้วงหมอลำหลายๆวงเอาไปเฮ็ดเพลงโชว์พุ่นเด้
เอาไปโซ่เอาไปเต้ยไปเทศนาห้านนาเวที
เออ แม่น ครับผม
ค่ะ
ได้มวนกันแท้
เอาในได้ก็ฝากในเพลง